เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 18 ถึงวันที่ 23 มีนา 2568 นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าพลังงานของเพื่อนๆดีมากเลยนะคะ ได้ทั้งไพ่พฤหัสนะคะ ได้ทั้งไพ่พระแม่ลักษมีท้าววิรูปักษ์นะคะ แล้วก็ไพ่ครอบครูขึ้นมานะคะ Energy ดีพลังงานบวกเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะว่าเซอร์ไพรส์เรื่องไหนที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เรื่องแรกนะคะต้องบอกเลยว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของครูอาจารย์ การศึกษาการเรียนการสอนนะคะ การที่ตัวเราเองเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ ดวงชะตาพลิกนะคะ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ แล้วก็ได้นำความรู้ใหม่ๆมาใช้นะคะ รวมทั้งนะคะ มีการพัฒนาในด้านต่างๆ ศาสตร์ต่างๆ ทั้งเรื่องของการสิ่งใหม่ๆนะคะ
รู้
หรือแม้แต่การที่เราอาจจะได้รับคำแนะนำคำสอนดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ นี่คือพลังงานที่ดีอีกหนึ่งพลังงานนะที่ได้ไพ่พฤหัสขึ้นมานะคะ ใบต่อมาคือไพ่พระแม่ลักษมีนะคะ ที่ใบเตยจะพูดถึงนะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นไพ่ของพระแม่ลักษมีเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องราวของการที่คุณเองเนี่ย เหมือนจะมีความเป็นสิริมงคลในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวยทรัพย์สินโชคลาภ ความบริบูรณ์พูนสุข ความสมบูรณ์ครบถ้วนพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ มีโชคดีๆ มีสิริมงคลเกิดขึ้นกับคุณ พืชพันธุ์ธัญญาหาร อาหารการกิน การเกษตร อุดมสมบูรณ์นะ รวมทั้งความรักของคุณนะคะ ก็จะสดชื่นสดใสเป็นความงดงามอยู่ด้วยกันไปจนเฒ่าจนแก่นะคะ รวมทั้งเกี่ยวกับการล้างอาถรรพ์พลังงานไม่ดีต่างๆ ต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่พอนะคะ มีความสะดวกสบายทำอะไรง่ายได้สำเร็จแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน ใครที่กำลังอยากจะตั้งครรภ์ดวงชะตาก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าพลังงานช่วงนี้เปี่ยมไปด้วยความรัก ความสมบูรณ์พูนสุขนะคะ แล้วก็มีไพ่อีกใบหนึ่งขึ้นมาก็จะเป็นไพ่ครอบครู แล้วก็จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับปู่พญานาค ใครที่เปิดมาเจอคลิปในวันนี้นะคะ ใบเตยอาจจะอธิบายยาวสักหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเซอร์ไพรส์นะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องที่น่ายินดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ วันที่ 18 ถึงวันที่ 23 เนี้ย มีแต่พลังงานดีๆเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเลย ใครที่อยากจะไปขอพรกับปู่พญานาค ขอพรกับแม่ลักษมีพ่อแก่นะ หรือนะคะไปขอพร กับครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ ก็จะได้รับคำอวยพรนะคะ การอำนวยอวยชัยให้พร เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะฟังคลิปนี้นะคะ ช่วงไหนเวลาไหน หรือคุณมาเปิดฟังในช่วงไทม์ไลน์เวลาประมาณวันที่ 18 ถึงวันที่ 23 ก็จะเป็นพลังงานที่ดีนะคะ คุณจะรู้สึกว่าทำอะไรมันมีแต่คนยื่นมือมาช่วยเหลือ หรือทำอะไรอ่ะมันสำเร็จได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น หรือแม้แต่การงานนะคะ มันมีความโฟลว์มันมีความราบรื่นลงตัวเกิดขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นพลังงานในวันที่ 18 ถึงวันที่ 23 มีนา 2568 เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยจะค่อนข้างใจฟู ทั้งเรื่องเงินเรื่องงานสุขภาพ ความรักนะคะ บุตรบริวารด้วยนะที่สำคัญ แล้วก็ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์พูนสุข การเงินการทองนะคะ ที่เราจะรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีความคล่องตัวมากขึ้นด้วยนะคะ หยิบจับใช้จ่าย มันมีความคล่องตัว มันมีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไพ่ท้าววิรูปักษ์เห็นไหมคะ ท้าววิรูปักษ์เนี่ยก็จะเป็นเทพนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรคะ ทรัพย์สินเงินทอง บาดาล เกี่ยวกับเรื่องของเทพผู้ปกครองทิศตะวันตกนะคะ หรือเกี่ยวกับอธิบดีแห่งนาคนั่นเองนะ เป็นพลังงานที่ พูดถึงเรื่องของเจ้าแห่งทรัพย์บาดาลใช่ไหมคะเนี่ยใบเนี้ยพูดถึงเรื่องของทรัพย์สมบัติ การมีเงินเก็บนะคะ เกี่ยวกับทอง เกี่ยวกับที่ดินนะคะ เกี่ยวกับสมบัติ เกี่ยวกับทรัพยากรที่เรามีนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ชอบสดับฟังธรรมอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนรักเดียวใจเดียว ยึดมั่นในคู่ครองของตัวเอง เป็นคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ก็ต้องบอกว่าวันที่ 18 ถึงวันที่ 23 นะคะ จะมีความปลอดภัยนะ เกิดขึ้นกับเราด้วยนะคะ เป็นความฉับพลัน เป็นความฉับไว เป็นความรวดเร็ว คือทำอะไรอ่ะ มันสำเร็จได้เร็ว มันเห็นผลเร็วนั่นเองนะคะ โอ้ พลังงานดีมากเลยไปก็เกี่ยวกับเรื่องของการครอบครู การมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ใบเตย guideline เลยนะว่า 18 ถึง 23 มีนา 2568 คุณจะมีความยินดีปรีดา มีความสุข มีความสมหวัง มีความสบายใจ มีความโล่งใจ มีความสุขใจเกิดขึ้นแบบ 100% น่ะ ทำอะไรมันใจฟูนะคะ มีคนนำพาไปเจอสิ่งที่ดี เจอคนที่มีความรู้นะ ขอให้คุณโชคดีรับพลังงานบวกๆนะคะ